การตื่นรู้คือเห็นทุกอย่างตามจริง ละความโลภพอดลงจิตก็ทรงบนนิ่ง เมฆเคลื่อนผ่านภูเขาสายน้ำไหลเอื่อย ดอกไม้ผลิบานโลกกว้างใหญ่ไพศาล ไม่ยึดติดในวัตถุที่ว่างเปล่า ใจเบาสบายส่งบทดังสายน้ำ ใสกระจกเงาส่องสะท้อนทุกฉากชีวิต ความจริงปรากฏชัด ในทุกลมหายใจ